รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาวปี2
นี่ทุกคนฉันเขียนการ์ดไปจีบสาวอ่ะช่วยฟังหน่อยได้ไหมว่ามันโอเคยัง ฟังเลยกัน โอ้แม่ยอดดวงใจหน้ามนคนหน้ามอง อยากให้เธอลองรักคนรักจริง
ปลด
ฉันไม่ได้โปรดนะฉันรักใครรักจริงนะ ฟังต่อเลยฝ้าย คนคนนี้จะไม่มีวันทิ้งให้ยอดหญิงอยู่ลำพัง
ปลด
เห็นฉันเป็นคนไงเนี่ยอย่าขัดได้ปะ คนคนนี้จะไม่มีวันทิ้งให้ยอดหญิงอยู่เดียวได้
ปลด
นี่ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนหาว่าผมโกหกสาวไงล่ะครับ
ไม่
มันหวานเลี่ยนจนอยากไล่ไปปลดนะสิ โอ้ย
แม่นแล้วต้าอย่าเฝ้าใจให้บ่มีไผที่จะไล่ต้าไปใส่ดอกเพียงแต่ยังให้ต้าไปไปสนีซื่อ
ฮะไปรษณีย์งั้นเหรอครับ
ใช่
ไปรษณีย์
แม่นแล้ว
ไปรษณีย์
โอ้ยงงมากเดี๋ยวไล่ไปโปลิสปลดเลย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมื้อนี้จังหน่อยสิได้ซกมวยกันก่อนเฮียนได้นี่นะเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะได้อธิบายเรื่องคำว่าปลดกันก่อนเนาะปลดในภาษาลาวมีความหมายว่าไปรษณีย์เนาะซึ่งบางคนก็เอิ้นสั้นๆก็คือว่าปลดเนาะดังนั้นแล้วภาษาไทยเพื่อนอาจจะเอิ้นเป็นโปลิสปลดหรือว่าสถานีตำรวจแบบนี้นะใช้แทนเหมือนกับภาษาไทยนะเนาะ เข้าใจหรือยัง
เลิกเรียนแล้วก็เอาการ์ดไปส่งสาวด้วย
ได้เลย
ผู้ฉันจะได้ไม่ต้องฟังอีก
โอเค
แป๊บเดียวก็ไม่ได้
เรียนมาก
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพากันมาเฮียนนี่เมื่อยละเถียงกันมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วจักหน่อยบทเรียนมันบ่หมด
วันนี้เรียนอะไรคะอาจารย์
ก็นี่แหละที่เฮียนคำศัพท์เกี่ยวกับปดเกี่ยวกับโพสนี่แหละเนาะซึ่งคำศัพท์เราจะเฮียนมื้อนี้ก็คือเกี่ยวกันกับบรรณาฮัก
ได้เลย
เนาะอยู่ในห้องสมุดของพวกเรา หลังจากที่เราเถียงกันมาแล้วเนาะต้าทุกคน ต้านี่เป็นอย่างที่แบบอาจารย์ เจ็บเส้นตลอดเลย
เจ็บเส้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเมื่อนี้อาจารย์จะพามาอ่านเนาะคำศัพท์ที่เกี่ยวกันกับปดนี่แหละเนาะปดหรือว่าทอดหรือว่าพวกโพสต์โพลิสนี่แหละเนาะดังนั้นแล้วคำศัพท์2 4 6 8 9 9คำศัพท์ในที่นี้คืออาจารย์จะพาอ่านและให้ออกเสียงนำอาจารย์ทุกคนเลยเนาะคำทำอิฐอ่านว่าบันนาฮัก
บัน
บันนาฮัก
บุตรออกเสียง
บันนาฮัก
บุตรออกเสียง
บันนาฮัก
โอเคฝ้าย
บันนาฮัก บันนาฮัก บันนาฮัก
แปล
บรรณรักษ์ครับ
เกือบแล้วเกือบแล้วสติดีเนาะ ตีอ่านว่าจังไหน
บันนาฮัก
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 บันนาฮักแปลว่า
บรรณรัก
บรรณารักษ์เนาะโอเคอ่ะคำต่อมาอ่านว่าจังไหน ตี
ชั้น หนังสือหรือเปล่าครับ
สั้นหนังสือ
สั้นหนังสือ
อีกรอบหนึ่ง
สั้น
หนังสือ
แปลว่าจังไหนต้า
ชั้นหนังสือครับ
เนี่ยอยู่ทั้งหลังพวกน้องกันดิ
ใช่เลย
สั้นหนังสือสั้นหนังสือเนาะสั้นหนังสือก็แปลว่าชั้น
หนังสือ
อันนี้ง่ายๆเนาะบ่ได้ยากเลยคำต่อมาอ่านว่าจังไหน
บัตร
อ่านบ่ต้องให้แนมเบิ่งอาจารย์นะ เนาะอ่านว่าจังไหนเกาะ
บัตรสมาชิก
สมาชิก
บัตรสมาชิก
บัตร
บัตรสมาชิก
บัตรสมาชิก
สมาชิก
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 บัตรสมาชิก
บัตรสมาชิก
แปลว่า
บัตร
สมาชิก
บัตรสมาชิกเนาะ ภาษาลาวก็จะเป็นแบบนั้นคำต่อมาอ่านว่าหนังสือเฮียน
หนังสือเฮียน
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 เฮียน
เฮียน
หนังสือเฮียน
หนังสือเฮียน
แปลว่า
หนังสือเรียน
หนังสือเรียนหนังสือเรียนของพวกเขาอยู่ทั้งหลังเต็มเลยเนาะคำต่อมาอ่านว่าจังไหนตี
เสียง
อุ้ย อ่อนซอน
อ่อนซอนเขาเรียนแล้วครับตอนม.2
โอ้
เสียงดัง
จำได้ด้วยอ่ะ
จำได้
มาอ่านว่า
เสียงดัง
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 ถูกต้องได้นะตีเสียงดัง
เสียงดัง
อีกคำหนึ่งตี
เสียง ค่อย
โอ้ย
เสียงค่อย
สะอ่อนเลย
สะอ่อน
เนาะเสียงดังเสียงคอย
เสียงคอย
เสียงคอย
อ่านพร้อมกันเสียงดังเสียงคอย
เสียงดังเสียงคอย
เสียงดัง
เสียง
ดัง
เสียงคอย
เสียงคอย
แปลว่า
เสียง
เสียงดัง
เสียงคอยแปลว่า
เสียง
เสียงเบา
เสียงเบา
เว้าค่อยๆ
โอเคได้ครับ
เสียงเบา
ได้ครับได้
เว้าค่อย
เบาอีกเบาอีก
ๆน้องๆอาจารย์ยกตัวอย่าง
อ๋อ
เสียงเบา
เสียงคอยแปลว่าเสียงค่อย เวลาเขา
เสียงเบาๆ
เนาะโอเค เสียงเบา อันนี้อ่านมาจากไหน บุตรอ่านมาจากไหนบุตร
บิก บิกค่ะอาจารย์
สุดยอดออนซอน
ใช่ไหมคะอาจารย์ บิกเหรอคะ
บิ๊ก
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 แปตาแปตา
บิ๊ก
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 ใหญ่ครับ
บิ๊กใหญ่
บิ๊ก
ผิดวิชา
ต้องใช่ต้องใช่แน่เลย
ฉลาดมากแต่ผิดวิชา
เออ สุดยอดตา อาจารย์ละอ่อนซอนน้องเองเนาะบิ๊กในที่นี้หมายถึง
ปากกาเหรอ
นี่แหละบิ๊ก
อ๋อ
บิ๊กเด้อนี่นะบางคนเอิ้นว่าบิ๊กบางคนเอิ้นว่าปากกา เข้าใจเนาะไปเว้ากับคน Lao นี่เข้าใจเลยต้ามีบิ๊กบอ
มีครับ
ทุกคนก็ต้องมีบิ๊กเป็นบอมาเรียนหนังสือ
สงสัยอาจารย์มันมีที่มาจากอะไรอะคะ
บอแน่ใจคือกัน
อ๋อเขาใช้กันมา
เนาะแต่ว่ากระเจ้าจะใช้ pen ถ้าเป็นภาษา
อ๋อ
อังกฤษเนาะแต่ว่าเป็นภาษา Lao ก็เจ้าเอิ้นบิ๊กแต่ว่าปกติแล้วถ้าเป็นคำทั่วไปเป็นบิ๊กแต่ว่าถ้าเป็นภาษาที่กระเจ้าใช้เป็นแบบทางการก็มีว่าปากกา
อ๋อปากกา
โอเค
ปากกา
จบ
บิ๊ก
คำต่อมา อ่านว่า
ยา
ยาง
ลบ
ลบยังลึบ
อย่างหยัง
ลึบ
อย่าง
อย่างลึบ
ยังลึบ
ลึบ
ยังลึบ
ลึบ
อย่างลึบ
ลึบเลย
ยังลึบ
ลึบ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 
อ๋อ
สมมติอาจารย์เขียนอย่างใส่นี้อาจารย์เอาลึบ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 
อ๋อลึบ
ลบ
ลึบ
ลึบ
ลึบแปลว่าลบแม่แล้ว ภาษา Lao ว่าอย่างลึบ
อย่าง
อย่างลึบ
อย่างลึบแปลว่า
อย่างลบ
อย่างลบถูกต้องแล้วเด้อพวกน้อง อันนี้แปลว่าหยัง อันนี้แปลว่าหยัง
อาจารย์เมื่อยอะคะ
อาจารย์ก็เมื่อยอีหลีก็เฮ้ยอาจารย์ก็บ่ฮู้จักซีเว้ากับพวกน้องจังใดดี นี่นะอาจารย์กำลังเฮ็ดหยังอยู่
สอนหนังสือ
บ่แม่นนี่นะ อันนี้ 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 อันนี้อาจารย์เฮ็ดหยัง
ใส่รอง
ใส่รอง
ใส่รองเท้า อันนี้เอิ้นว่าหยัง
ถ
ถอดรองเท้า
บ่นะนี่นะ ภาษา Lao เอิ้นว่าจังไดภาษา Lao เอิ้นว่าจังได
บึดบึด
ภาษา Lao รองเท้าเอิ้นว่าเกิบ
เกิบเกิบ
เออนี่เกิบ
อ๋อ
ถ้าเอาขออนุญาตเนาะ ถ้าเอาตีนออกจากเกิบนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าปลดเกิบ
อ๋อ
นี่แหละปลดปลด
ปลด
ปลดเกิบ
อ๋อ
ปลดได้นี่นะอาจารย์ให้อย่างนี้ปลด
ปลด
เกิบ
ปลด
เทื่อหน้าเด้อพวกน้องต้องปลดเกิบเข้าโรงเรียนเด้อเพราะว่าอาจารย์
ปลดเกิบ
ให้หมู่อนามัยอย่างสะอาดแล้ว
อ๋อ
ต้องปลดเกิบ
ปลดเกิบ
ปลดเกิ
ปลดเกิบแปลว่า
ถอดรองเท้า
ปลดเกิบตกใจว่าอาจารย์เฮ็ดอย่างลูกศิษย์ตกใจเนาะคำนี้คำสุดท้ายอ่านมา นี่
ตัง
อืม
ตังตรง
เก้าอี้
แปลไทยว่าเก้าอี้ ภาษาลาวอ่านว่าจังไดนี่
ตัง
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 ตังนั่ง
ตัง
อ่อนซ้อนอีหลี
อ่อนซ้อนแล้ว
เนาะภาษาลาวอ่านมาตังนาง
ตัง
ตัง
ตังนาง
ตัง
นาง
นาง
ตัง
ตัง
นาง
นาง
ตังนาง
ตัง
โอเค ตั้งนางแปลว่าหยัง
เก้าอี้
เก้าอี้ น้องๆคำศัพท์ทั้งหมด 2 4 6 8 9 9 คำศัพท์นี้ไปเบิงเนาะมันมีบางคำที่คือกันกับภาษาไทย และบางคำก็บ่คือกันกับภาษาไทย อย่างคำว่าปลดเกิบนี่นะเนาะปลดก็แปลว่าทอดก็ได้เนาะดังนั้นแล้วคนลาวนี่จะแปลว่าปลดเกิบนี่คือแบบส่วนหลายจะใช้ทั้งหมดเลยปลดกระดุมอย่างนี้นะเคยได้ยินบ่ปลดกระดุม ภาษาไทยน่าจะเป็นแบบถอดกระดุมไหมหรือปลดกระดุม
ปลด
ปลดก็มี
เออปลดอันนี้เออของเรานี่ปลดกระดุมปลดตุ้มหูปลดตุ้มหูปลดออก
อ๋อ
นั่นเนาะดังนั้นแล้วคำศัพท์พวกประเภทนี้เขาก็เอาไปท่องเอาไปจำกัน แต่ว่าเพื่อให้มันได้แบบลึกๆอ่ะเนาะเราต้องมาเรียนประโยคในการสื่อสารกันเพื่อให้มันเข้าใจเนาะแล้วอาจารย์ก็มีประโยคที่จะมาให้น้องๆได้ฝึกอ่าน ได้ฝึกเว้าเป็นภาษาลาวว่า กรุณาปลดเกิบก่อนเข้าห้องสมุด แบบนี้ดีบ่
ได้ค่ะ
โอเค
อาจารย์
กรุณาปลดเกิบก่อนเข้าห้องสมุด
กรุณาปลดเกิบก่อนเข้าห้องสมุด
อีกรอบหนึ่งกรุณาปลดเกิบ
กรุณาปลดเกิบ
ก่อนเข้าห้องสมุด
ก่อนเข้าห้องสมุด
แปลว่าอย่าง
กรุณาถอดรองเท้า ก่อนเข้าห้องสมุด
อาจารย์ตกใจหมดเลย คิดว่าพวกน้องจีเปว่า กรุณาปลดเกิบ <laughs> เพราะว่ามันมีบางคนเนาะลูกศิษย์ของอาจารย์บางคนแปลปลดเกิบแปลว่าอย่างปลดเกิบก็แปลว่าปลดเกิบค่ะอาจารย์ <laughs> เนาะกรุณาปลดเกิบก็คือกรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องสมุดเนาะเดี๋ยวประโยคต่อไปขอเป็นว่าต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะ
ต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะ
ซอกแปลว่าอะไรเหรอครับ
ซอกไปว่าหา
อ๋อ
เนาะ หรือว่าเอาอีกอันนึงเนาะเพื่อให้มันแบบถ้าต้องการนี่คือเป็นแบบว่ามันน่าจะบ่มีสรรพนามเขาอาจจะเป็นแบบเจ้าจริงๆเนาะสมมติว่าบุตรเข้าไปห้องสมุดสินะเนาะเจ้าต้องการเนาะเจ้าต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะสิ
เจ้าต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะ
เจ้าต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะ
เจ้า
ต้องการซอกหนังสือประเภทใดเนาะ
เจ้าต้องการไปว่าอย่าง
คุณต้องการ
ซอกหนังสือแปลว่าหยัง
หาหนังสือ
ประเภทใดเนาะ
ประเภทไหน
เอาอีกประโยคนึงสุดท้ายเนาะก่อนที่เขาจะจากไปก่อนเวลาเนาะเพราะว่าเวลาใกล้สิมาฮอดแล้ว เดี๋ยวตัวสุดท้ายเนี่ยเอาคำว่าค่อยมีบัตรหอสมุดแล้ว
ค่อยมีบัตรหอสมุดแล้ว
หรือว่าค่อยมีบัตรสมาชิกหอสมุดแล้วก็ได้
ค่อยมีบัตรสมาชิกหอสมุดแล้ว
อีกคำหนึ่งค่อยมีบัตรสมาชิก
ค่อยมีบัตรสมาชิก
หอสมุดแล้ว
หอสมุดแล้ว
เพราะว่าเฮาสิฟ้าวไปหอสมุดเนาะฉะนั้นแล้วพวกน้องบ่ว่าจะเป็นคำศัพท์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งบทประโยค พวกน้องสามารถที่จะพากันไปฝึกไปฝนได้ ฝึกอ่านได้ออกเสียงได้บ่ถือก็สามารถถามอาจารย์ได้ตลอดเวลาเนาะสำหรับชั่วโมงนี้อาจารย์คิดว่ามันน่าจะพอแล้วเนาะให้พวกน้องไปกินข้าวกันแล้วเนาะเพราะว่าได้ยินเสียงห้องท้องห้องหลายคน แล้วก็สิได้พากันไปจัด
เริ่มหิวแล้วครับ
ไปจัดอย่าง
ไปส่ง
พาต้า
ไปปลด
ไปปลด
ส่งสาวค่ะ
ส่งสาวเอาโอเคหัวหน้าห้องไปบ่ต้องไปรบกวนเวลาค่ะดอก
นักเรียนนำความเคารพ
ขอบใจอาจารย์
พักผ่อนได้ไปตา
เฮ้ยฟังอีกรอบ
เดี๋ยวไม่ทันนะ
ไม่ฟังแล้วพอเหอะ
ปดในภาษาลาวจะแปลว่าถอดออกหรือปลดออกก็ได้ส่วนอีกความหมายหนึ่งคำว่าปลดมาจากภาษาต่างประเทศนั่นคือคำว่า post ที่หมายความว่าไปรษณีย์นั่นเองแล้วนำไปประยุกต์ใช้ต่อกับคำว่าสถานีตำรวจเรียกว่า post police แปลว่าสถานีตำรวจค่ะ